สวัสดีครับ ก็มาอยู่ช่อง ART Attack สีตะวันตรงกลางนะครับวันนี้ก็ครับ ผมซึ่งเป็นของพิเศษที่สุดเลยครับ พิเศษ2เท่าอ่ะ นะเพราะว่านี่2ครับผมถึง2อันนี้ในวันพีชรู้เปล่าว่าผมจะได้วัสดุที่แท้จริงไหมครับนะ นี่ครับเป็นตัวโปรดผมเลยครับผม แถมผมได้การ์ดมันด้วยแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการ์ดประเภทอะไรมันต้องถามเพื่อนผมอะ ลองดู โอเค ลองดูก่อนนะ นี่ครับผมตัวโปรดของผมครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ ก็มีของ Lazada มีเยอะแยะมากมายเลยครับมีใหม่ล่าสุดครับคุณสามารถดาวน์โหลดแล้วก็สั่งใหม่ได้ ก็ Shopee กับ Lazada เหมือนกันคุณก็สามารถไปสั่งได้นะครับขอบคุณครับ